จุดแรกว่าเขาตายด้วยไซยาไนด์หลักฐานมันไม่เพียงพอแต่พอไปติดสินบนตำรวจปั๊บเนี่ย
ไม่พอ ทำไมต้องทำทำไมต้อง
ชัดเจน
เห็นปะ
รีบ
เหมือนจะรีบปิดคดี
พระก็ยังสวดมาติกาแค่ครึ่งท่อนจะรีบ
เออ
เออ
เลิกเลิกแล้วอ่ะ
โอ้โฮ
นั่นแหละค่ะมันก็เลยยิ่งเป็นความน่าสงสัยเข้าไปใหญ่เลย
ฮะ
อืม
ขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะคะที่ทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่นะเออจริงๆอันนี้อยากให้เปิดเผยชื่อนะเพราะว่าตำรวจดีๆเนี่ยยังมีเห็นไหม
ไม่รับ เยี่ยมมากท่านเยี่ยมมาก ใช่
เอออันนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เราชื่นชมคุณตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมาอุ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ทุกคดีนะประเทศเจริญ
เออ อืม
ดีมาก
อืม
จริงเออเชียร์ให้เป็นอย่างนั้นก็แล้วกันค่ะอ้าวเดี๋ยวดูสามีภรรยาคู่นี้กันหน่อยคุณผู้ชมวันนั้นนะวันดีนะคะกับวันที่เกิดเหตุเพราะว่าเป็นวันเกิดของลูกเขาทั้งคู่เลยสองสามีภรรยาขี่ซาเล้งกันไปรีบกลับบ้านจะไป
อืม
happy birthday ให้ลูกแต่กลายเป็นว่าวันเกิดลูกเกือบเป็นวันตายของทั้งพ่อทั้งแม่ค่ะ โอ้โห ยับเลยอ่ะ ชนยับเลยค่ะคุณผู้ชม
ก็เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาหน่อยจุดนี้ไม่ควรจะมีใครตายหรือใครเจ็บเลยด้วยซ้ำนะครับกำลังพูดถึงทางม้าลายบ้านเราแต่ว่าไม่รู้ทำไมหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมามีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายแต่ว่าครั้งนี้มันเหลือเกินครับคุณผู้ชมคือมันเป็นทางม้าลายที่มีเจ้าหน้าที่คอยโบกสัญญาณมือบริเวณจุดที่น้องๆนักเรียนกำลังข้ามแล้วข้ามกันไปสิบคนมีมอเตอร์ไซค์ขออภัยรถกระบะคันนี้ไม่สนใจสัญญาณมือนะครับขับแหวกนักเรียนแล้วทุกคนน่ะหลบพ้นหมดแล้วมีอยู่คนหนึ่งหลบไม่พ้นโดนชนร่างกระเด็นคาทางม้าลายเลยครับ
ใช่ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องของความตายไหมว่าโลกหลังความตายบางครั้งบางคราวิญญาณเขายังไม่อยากไปนะอย่างของพี่ต้นเมื่อกี้คนไม่เคยตายแต่ถ้าคนตายไปแล้วเขาจะบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากลองตายเพราะคำว่าตายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้นะคะครั้งนี้เกิดขึ้นกลางงานศพเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วสาวคนนี้เธอก็เชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของสามีจริงๆค่ะ
ใช่
นะ
กูไม่ได้เป็นลม
มึงไม่ได้เป็นอะไรนะมึงกูขึ้นไปทำไม
กูไม่ได้เป็นลมอ้าม กูไม่ได้เป็นลมมึงจะโกรธทำไมมึงไม่ได้เป็นลม
นอกจากจะโดนด่าแล้วมอเตอร์ไซค์พังอีกต่างหาก
และอย่างนี้ใครผิด
รถอะผิด รถผิดก่อนนะ
อืม
ที่ชนด้วยนะ
รถที่ชนอะผิดก่อน
เออแล้วใครต้องรับผิดชอบใคร
แต่ถ้าเขาหายหัวไปแล้วรับผิดชอบตัวเองก่อนถ้ายังต้องใช้มอเตอร์ไซค์ในขณะนี้
อ๋อ อืมเข้าใจได้แล้วคุณผู้ชมจอดในที่ที่จอดและปลอดภัยนี่คือดีที่สุดเลยนะคะเดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าจะพาไปดูอีกเรื่องนึงค่ะว่าเจ้าของผับเนี่ยแหมเจ๊เจ๊ก็มีเด็กสาวๆสวยๆต้องเยอะแต่ผัวเจ๊ชอบเด็กคนนี้ไง
ครับ
อืม
เขาก็เลยอยากจะให้สาวคนนี้
อ่า
เอาให้ผัวเขาซ้ำสักหน่อยแต่สาวเขาไม่ยอมและนี่คือการทำร้ายเขาค่ะ
อืม
อุ้ยทำไมโหดจัง
อืม
โครงการบลูสุขุมวิท แปดสิบเก้า คอนโดมิเนียมใหม่พร้อมอยู่ใกล้ บี ที เอส อ่อนนุช ต่อเดียวถึงอโศกและสยาม เริ่ม สองจุดหกเก้า ล้าน จาก Grand Unity Development
นมเปรี้ยวไอวี่อร่อย หอม พีชเต็มๆ นมโคแท้ๆไอวี่ ไอวี่อร่อยว้าว I love ไอวี่
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนานผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนุกกับโอริโอแบบใหม่ในสไตล์คุณ
อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดเมื่อมีอาการเจ็บคอใช้โพรโพลิส Plus X Herb ที่มีสารสกัดโพรพอลิสบรรเทาอาการเจ็บคอระคายคอและช่วยให้ชุ่มคอโพรโพลิส Plus X Herb
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน บี สิบสอง เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันเดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมากหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เราไม่ค่อยแซ่บเหมือนเดิมเลยอะ
ทำไงดี ตะวันช่วยได้ ตะวันแซ่บเต็มแผ่นอร่อยเต็มคำกินคู่ก๋วยเตี๋ยวซีว่าคือแซ่บทุกเมนูเส้น ตะวันกินกับอะไรก็อร่อย เสร็จแล้วแปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่ ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action
ตอบแทนรักล้ำค่าของแม่ ด้วยสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
ถึงทุกคน ที่มีภาระ คราบเหนียว แน่น หนึบ ได้เวลาเอาชนะทุกคราบ แผ่นใช้เผาวินวอช สะอาดลึกไม่ต้องขยี้ หอมติดผ้านาน สามสิบ วัน เผาวินวอช
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว สูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย และนมสูตรเดียวที่กิมมั่นใจ ไฮ คิว ยู เอช ที ดี เอช เอ สูงขึ้น กอส แอล ซี โฟร์ สองเท่า กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละพอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
เกษตรกรรู้จริงใช้ปุ๋ยตรากระต่ายไม่ปนเปื้อน แร่ธาตุเต็มเม็ดเต็มประสิทธิภาพ คุณภาพคุ้มค่า มาตรฐานดีชัวร์ผลผลิตเด๊ะดังใจ ปุ๋ยตรากระต่าย อันดับหนึ่งในใจเกษตรกรรู้จริง
ตอบแทนรักล้ำค่าของแม่ ด้วยสกอตรังนกแท้ Royal Gold ลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
สวัสดีค่ะ มาเริ่มกันเลยไหมคะ
ผมหยุดเห็นผงแซบไม่ได้อะ
ใครก็หยุดแซบไม่ได้ เค เอฟ ซี แซบ Festival เริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม พี เอช พี และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
คิดว่าแข็งแรงแล้วใช่ไหม แล้วเหงือกและฟันคุณล่ะ แข็งแรงหรือเปล่า ใหม่ Colgate Total Plaque Relief ช่วยลดคราบพลักได้ดีกว่าถึง สาม เท่า เพื่อให้เหงือกและฟันดูแข็งแรงยิ่งขึ้น ใหม่ Colgate Total Plaque Relief
เนี่ยรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
หวานหอมรสซุปกระดูกหมูแท้
ๆผสานเอียวเล้งและคาตัง หวาน
หอม
เพิ่มหมูสองเท่า ต้องรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู พัฒนาการของลูกมีทุกวัน
โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน ซี แคลเซียม รวม สาม ประโยชน์ดี ๆ ในกล่องเดียว โฟโมสโอเมก้าสามหกเก้าโก
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
สูตรใหม่ Super Espresso ทรี in วัน เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวอีกขั้น สูตรกาแฟเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เข้มขึ้น หอมขึ้น เข้มสะใจขึ้น ลองเลย
Clean Good กลิ่น good ห้องน้ำ good มาจิคลีนแอคทีฟสุดอัปเกรด มี Double Active ช่วยขจัดคราบขาประจำเก่งขึ้น fresh กลิ่นดอกไม้ สบายคนล้างสะอาดฟินกลิ่น feel good
มาจิคลีน สัมผัสความหอมจากดอกไม้สี่ชนิด หอมสดชื่นสี่เท่า ใหม่ดาวนี่ มี Essential Oil สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม สดชื่น ยาวนาน ดาวนี่
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ โลตัส สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีกลับมาช่วงนี้ดูอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับหนุ่มใหญ่คนนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมเดินขึ้นมาจากร่องบริเวณเกาะกลางถนนครับแล้วก็มายืนอยู่ริมขวาสุดเนาะ
ฮะ
แล้วรอจะข้ามถนนจังหวะนั้นเนี่ยยังไม่ทันจะข้ามนะ
โอ้
ยืนรออยู่เฉยๆแต่รถบรรทุกเล็กคันนี้ครับแล่นมาด้วยความเร็วแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเสยร่างหนุ่มใหญ่คนนี้กระเด็นเสียชีวิตคาที่สภาพอ้าปากค้างตาปิดไม่สนิทครับ
ตรงอย่างถูกกฎแต่ว่ามาเจอคนแบบเนี้ย
เออ
คิดจะเลี้ยวก็เลี้ยวคิดจะพุ่งก็พุ่ง
อืม
ใช่
โทษกันไม่ได้เลยนะ ไปติดกล้องข้างๆรถเพิ่มดีไหม
แต่อย่างเงี้ยกล้องหน้าก็พอจะเอาอยู่แต่มันจะเสียเวลามันก็ไม่ควรเสียเวลา
เออ
จริงๆ
ไง ฮะ
อืมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูพี่ๆที่เขาเพิ่งจะเตะบอลกันเสร็จหน่อยค่ะคุณผู้ชมขี่มอเตอร์ไซค์กันไปสามคันเตะบอลกันเสร็จกำลังจะกลับบ้านในระหว่างที่เลี้ยวนะคะพี่ชายสองคนกำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านมีน้องที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเป็นเด็กน้อยอายุสิบสามชนท้ายโครมเข้าไปเจ็บหนักเลยค่ะ